ที่ชะอำมีที่พักสุดอลังการแถมเป็น pet friendly เริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คุ้มเกินปุยมุ้ยอ่ะ
อยู่เย็นพูลวิลล่าสามารถนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยได้
รักแท้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้ไงจ๊ะ
ผมมาทำอะไรตรงนี้
ที่พักจะถูกตกแต่งเป็นแนวเมืองต่างๆ เช่นโมร็อกโก ลอนดอน ฮอลลีวูด ส่วนบ้านที่เป็น pet friendly มีสองหลังคือโคโรเนลและนอร์ดิก
ต้องโทรจองเขาก่อนนะ
บรรยากาศในห้องนอนก็ตกแต่งตามสไตล์บ้านหลังนั้น
แม่ครับพาผมออกไปเล่นด้วยแซ่
แต่ละบ้านจะมีหนึ่งห้องใหญ่สำหรับนอนได้สี่คน และหน้าต่างของทุกห้องจะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแบบ
และ
โอ้โหแม่ที่พักอย่างหรูเลยดูสินุ่มมาก
นี้
อืมที่พักหรูๆมันอยู่ข้างในลูก
สระว่ายน้ำสัตว์เลี้ยงลงไม่ได้
แล้วทำไมแอบพยูนตัวข้างหน้ามาเล่นได้
พี่บ็อกเกอร์เล่นกับไคจูหน่อยแซ่ไม่ใช่พี่ไม่ได้เล่นแบบ
ว้าย
ทุกบ้านจะมีห้อง
นี้
entertainment คือห้องโต๊ะสนุก
ล่าเริงสุดๆ
และมีโซนคาราโอเกะที่ให้ร้องแบบจุใจ outdoor ก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวหรือกินหมูกระทะริมสระเช้ามาก็มีข้าวต้มร้อนๆแก้แห้ง
ส่วน ตื่น